วันนี้จะมาจัดซื้อเองไปซื้อจริงๆเนี่ยสินค้าหรือมาตรฐานเครื่องไม้เครื่องมือราคาเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตก็คือว่าการจัดซื้อเนี่ยผู้จัดซื้อโดยเฉพาะคนพิการเองเนี่ยอาจจะตรวจดูได้ไม่ชัดเจนหรือว่าไม่มีความเข้าใจในเรื่องมาตรฐานหรือเรื่องยี่ห้อผลิตภัณฑ์รุ่นต่างๆที่มันตรงตามสเปค ก็เกิดการคลาดเคลื่อนตอนนี้เราก็วางหลักเกณฑ์ใหม่ในการจัดซื้อจัดจ้างกำหนดมาตรฐานของอุปกรณ์ที่ชัดเจนราคาต้องมีคนตรวจสอบ การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างให้ถูกต้องตามระเบียบ ปีนี้ก็จะเริ่มกลับมานะครับจัดซื้อเรื่องอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการตามปกติซึ่งมีคำขอเดิมที่ค้างอยู่ 2,000 กว่ารายแล้วก็ปีนี้ก็จะมีคำขอใหม่เข้ามาครับเพื่อเร่งดำเนินการนะครับจัดซื้อจัดจ้างช่วยเหลือ
แล้วของเก่าเขาสอบถามมาว่าจะได้
ซื้อหรือว่าให้กับคนที่มีคำขอไว้เดิมก่อนนะครับของใหม่เดี๋ยวทางกองทุนก็จะประกาศให้ยื่นคำขอใหม่ แต่ว่าทุกท่านที่ต้องการเนี่ยก็สามารถยื่นไปที่ขนส่งจังหวัดที่เชียงใหม่นะครับยื่นที่ขนส่งจังหวัดก็ท่านก็จะเก็บคำขอเอาไว้แล้วพอกองทุนเปิดรับคำ